สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War สาม กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดู replay การเล่น สามวี สาม ของผมและคุณชอนนะครับทุกคน ในเกมนี้ก็จะมีการเล่นเรือนะครับผมผมสร้างสนามนะครับทุกคนมามาหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ใช้ทางบูททองในการเร่งสร้างนะครับทุกคนเนื่องจากว่าทางโรงงานและสนามแล้วนะครับทุกคนสร้างได้ช้านะครับแล้วก็อัพมาน้อยนะครับผมจำเป็นต้องใช้ทางบูทช่วยนะครับผมผมสร้างโรงงานไฟฟ้าหนึ่งอันนะครับทุกคนศูนย์จุดห้าสองอันแล้วก็โรงงานผลิตทหารราบนะครับทุกคนสองอันนะครับผมในจังหวะนี้โอเคผมเราก็จะเตรียมขึ้นบ้านสองนะครับทุกคนโอเคครับสร้างทหารราบไว้หกตัวนะครับทุกคนเพื่อไปหาเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าเอาไว้ป้องกันช่วยเพื่อนนะครับผมในจังหวะนี้โอเคครับผม แล้วก็ขึ้นบ้านสองก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็เอาตังค์นั้นนะครับผมมาขึ้นทางโรงงานผลิตรถนะครับ ในหนึ่งนาทีนะครับทุกคนจะได้สามารถสร้างโรงงานผลิตเรือนะครับทุกคนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเราเปิดเรือเร็วนะครับทุกคนเราจะได้เปรียบนะครับผมนอกจากว่าทางเรือเราจะแพ้ทางเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับแบบว่าฝ่ายตรงข้ามอัพเรือมาเยอะงี้นะครับทุกคนแล้วแบบว่าเราอัพเรือมาน้อยนะครับผมอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามเกมนะครับทุกคนโอเคผมในจังหวะนี้ทางผมก็เริ่มลง ผลิตทหารราบนะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคผมแล้วก็รอขึ้นบ้านสองนะครับแล้วผมก็จะเตรียมสร้างทางโรงงานผลิตเรือนะครับทุกคนพยายามจะสร้างภายในหนึ่งนาทีนะครับผมเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าสองนาทีไปแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าเรือเราเนี่ยจะตามฝ่ายตรงข้ามไม่ทันนะครับผมไม่เห็นฝุ่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับทุกคน ผมก็ได้ใช้บูททองนะครับผมในการเร่งสร้างเช่นเคยนะครับทุกคนจะได้สามารถสร้างโรงงานผลิตเรือ ได้ในต้นเกมนะครับผมจะได้รู้นะครับทุกคนว่าทางเราเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เยอะแค่ไหนนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ทางสีม่วงแล้วก็ทางคุณชอนนะครับทุกคนก็ส่งทางทหารราบนะครับผมไปค้นหาทางตู้คอนเทนเนอร์รอบด้านนะครับทุกคนตรงไหนที่ถูกเปิดความมืดนะครับทุกคนก็จะเห็นทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม แล้วถ้าแบบว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วนะครับทุกคนตู้คอนเทนเนอร์นั้นก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมในจังหวะนี้โอเคครับ ตอนนี้ทางทหารเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ไปสอดแนมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็รีบเก็บทางเราให้ไวเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมีการป้องกันทั้งไอตัวทหารรถหมาป่านะครับทุกคนแล้วก็ทางทหารยิงปืนกลนะครับทุกคนบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่กันอย่างดีเลยนะครับเนี่ยไปไม่ถึงบ้านแดงนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมแต่เห็นสองบ้านนี้ก็ถือว่าดีนะครับทุกคนทั้งบ้านเขียวแล้วก็ทั้งบ้านเหลืองนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ส่องทางบ้านแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าช่วงเกมเราได้เปรียบนะครับผมจังหวะนี้เพราะว่าเรารู้หมดนะครับทุกคนโอเคผมสองบ้านก็ถือว่าหรูแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ แต่ทางเพื่อนก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปสอดแนมเนาะนะครับผมก็ฝ่ายตรงข้ามก็ลองเอาทหารมาเช็คนะครับผมรู้สึกกันว่าทางทหารของคุณชอนเนี่ยจะมีความแข็งแกร่งกว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยิงทางคุณชอนไม่ค่อยเข้านะครับผมนี่ก็ถือว่าดีของทางเรานะครับนี่โอเคครับผม ตอนนี้ก็เจอทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนอยู่ตรงความมืดนะครับผมก็พากันไปค้นหานะครับทุกคนถ้าเจอก็เก็บไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะมาเก็บนะครับผมจังหวะนี้ หลังจากนี้ผมก็เริ่มใช้ทางบุตรทองในการเร่งสร้างเรือนะครับผมเพื่อปล่อยทางเรือนะครับทุกคนไปเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วๆนะครับผมจังหวะนี้แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเรือหรือยังนะครับทุกคนก็ไม่เห็นทางฝ่ายตรงข้ามมาแถวบ้านเรานะครับผมอาจจะมีการเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ก่อนก็ได้นะครับทุกคนก่อนจะมาถึงเรานะครับผมในจังหวะนี้ก็ดูตามเกมไปนะครับทุกคนโอเคผม อยู่ดีๆฝั่งสีแดงก็มีการส่งทางทหารราบมาทางบ้านเราได้นะครับทุกคนมันแปลกอยู่เหมือนกันนะที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถโผล่มาได้นะครับเนี่ยแปลว่าฝ่ายตรงข้ามท่านมาสอดแนมทางบ้านผมได้เนี่ยมันรู้เลยนะครับทุกคนว่าทางผมเนี่ยมันบางแค่ไหนนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมผมก็เริ่มสร้างเรือแล้วก็เริ่มขึ้นโรงงานผลิตเรือนะครับทุกคนเป็นโรงงานสองนะครับผมจะได้สามารถส่งเรือนะครับทุกคนไปโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็เริ่มมีการขึ้นทางโรงงานเป็นโรงงานสองนะครับทุกคนก็คือโรงงานผลิตทางรถค้อนนะครับผมเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยเรารู้นะครับทุกคนเราอัพทางรถค้อนเยอะนะครับผมก็ อัพแล้วก็เล่นทางรถค้อนบ่อยๆนะครับทุกคนเพื่อจะมีการเปลี่ยนเกมก็ได้นะครับผมในจังหวะเนี้ยครับเพราะว่าเรารู้แล้วนะครับทุกคนว่าทางเรือเราเนี่ยไม่แข็งแกร่งนะครับทุกคนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรือมันแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับทุกคนนี่คือเราไม่รู้นะครับผมในจังหวะนี้ เราก็ลองเอาเรือนะครับทุกคนมาโจมตีฝ่ายตรงข้ามดูนะครับผมรู้สึกเหมือนว่าเรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรือเล็กจะไม่ค่อยได้อัพหรือเปล่านะครับทุกคนก็เลยแบบว่าบางๆนะครับผมเรือเดลต้าผมอัพมาเลือดประมาณสองหรือสามนี่แหละครับทุกคนก็มีความแข็งอยู่หน่อยนึงนะครับทุกคนเทียบกับคนที่ไม่อัพนะครับผมจังหวะนี้ อันนี้ก็คือช่วงแรกนะครับทุกคนที่แบบว่าลองลองเอาเรือเล็กนะครับผมมาดวลกันดูนะครับทุกคนดูหน่อยซิว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับทุกคนได้นานแค่ไหนนะครับผมโอเคครับในจังหวะนี้ครับทุกคนส่วนทางทหารสีม่วงเพื่อนเรานะครับผมก็ส่งทางทหารราบนะครับทุกคนมาป้องกันทางตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่ไว้ก่อนนะครับผมจังหวะนี้ส่วนทางคุณชอนก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคผมทางฝ่ายตรงข้ามก็เริ่มส่งเรือเล็กนะครับทุกคนมาสอดแนมอยู่เรื่อยนะครับผมมาเช็คมาดูนะครับทุกคนเริ่มส่งมาเรื่อยๆแบบรัวๆนะครับเนี่ยมันรู้สึกเหมือนว่าจะแปลกๆมาหน่อยนะครับทุกคนอาจจะมีทางโรงงานสองโรงงานก็ได้นะครับผมที่สามารถส่งทางเรือได้ถี่ยิบขนาดนี้นะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคผมทางผมก็เริ่มสร้างทางรถค้อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปช่วยทางเพื่อนนะครับผมเป็นกำลังสมทบนะครับทุกคนโอเคผม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้อัพเรือนะครับทุกคนพยายามเนี่ยส่งทางทหารราบนะครับทุกคนที่เราอัพนะครับผมไปช่วยเพื่อนหน่อยก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเกมเนี่ยมีเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับผมถ้าเราแพ้เรือเนี่ยเราสามารถใช้ทางทหารราบที่แข็งแกร่งของเรานะครับทุกคนไปช่วยทางเพื่อนได้นั่นเองนะครับผมในจังหวะนี้ก็คือการจัดการเกมของเรานะครับทุกคนโอเคครับผม ทั้งผมก็เริ่มสร้างทางเรือสองนะครับทุกคนเพื่อป้องกันตรงบ้านผมนะครับผมจังหวะนี้ครับผมก็เอาไปสอดแนมนะครับทุกคนดูซิฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสักพักนึงแล้วเนี่ยนะครับทุกคนมันเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เสร็จไปหรือยังนะครับผมผมก็ได้ส่งทางเรือนะครับทุกคนไปสอดแนมดูนะครับผมในจังหวะนี้โอเคครับ ส่วนทางสีม่วงเพื่อนเราก็ส่งทางรถค้อนนะครับทุกคนมาสอดแนมแล้วก็มาหาทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมส่วนเราเนี่ยส่งทางเรือไปนะครับทุกคนดูซิว่าเราจะทันฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่านะครับผมแต่ฝ่ายตรงข้ามนี่ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเก็บไปหนึ่งตู้เลยนะครับผมเหลืออีกสองตู้นะครับทุกคนที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่เก็บนะครับผมตอนนี้ทางเรือเราก็แล่นด้วยความคงที่นะครับทุกคนช้าแต่ชัวร์นะครับผมในจังหวะเนี้ยครับเพราะว่าเราเป็นเรือสองนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมบอกเลยว่าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามก็สู้กับเราได้ยากนะครับทุกคนเนื่องจากว่าทางเรือเรานะครับผมมีความแข็งกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับผมแต่เขาก็มีการพยายามส่งทางเรือเล็กนะครับทุกคนมาตอดนะครับผมแปลว่ารอบข้างนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์หมดเรียบร้อยแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ก็โอเคผมแบบไม่ต้องสืบเลยครับทุกคนจังหวะนี้โอเคครับดูจากทรงผมรู้เลยครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเก็บหมด map แล้วครับทุกคนมีแค่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นี่แหละนะครับทุกคนที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ได้เก็บนะครับผมจังหวะนี้ มีแต่ตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นี่แหละที่ฝ่ายตรงข้ามยังไม่เก็บอะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมทางเราก็เริ่มจัดการทางเรือเล็กฝ่ายตรงข้ามไปเลยนะครับผมผมก็ยังคงสร้างทางเรือใหญ่ไปเรื่อยเหมือนกันนะครับทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ในการสร้างเรือนะครับผมยังไงแล้วฝ่ายตรงข้ามก็เล่นทางเรือแล้วนะครับทุกคนถ้าเราแบบว่าปล่อยไว้นะครับผมแบบไม่ได้ลองดูเรือสองกับเรือสองเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมีความแข็งแกร่งสักแค่ไหนนะครับผมถ้าแบบว่าเรือสองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบางเหมือนเรานะครับทุกคนสู้กันได้ชิวๆด้วยการใช้บูทเพิ่มเนี่ยบอกเลยว่าเราสู้เลยดีกว่านะครับผมถ้าแบบว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แข็งแบบไม่ต้องใช้บูทเลยเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้อันตรายครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเราแบบเสียเวลาไปสร้างเนี่ยบอกเลยว่าเสียเวลาฟรีนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมผมก็ยังมีการจัดสรรปันส่วนทางทหารนะครับทุกคนสร้างทั้งตัวรถค้อนนะครับผมแล้วก็เตรียมสร้างทางฮีโร่นะครับเนี่ยตอนนี้ทางไฟฟ้าเราก็ต้องการเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคผมผมมีสูตรทหารนะครับทุกคนแค่สี่อันนะครับผมในเกมของเกมนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าขั้นพื้นฐานนะครับทุกคนก็คือการสร้างทางสูตรทหารนะครับทุกคนเกมนึงเนี่ยให้ได้ห้าตู้นะครับทุกคนจะได้สามารถปั้นตังได้อย่างคงที่นะครับผมนี่คือผมแนะนำนะครับทุกคน ถ้าแบบว่าไม่ชัวร์จริงนะครับผมพยายามสร้างให้ได้ห้าโรงงานนะครับผมเพราะว่าเราจะสามารถสร้างทางทหารเพิ่มเติมแล้วก็ไปต่อต้านทางฝ่ายตรงข้ามได้เรื่อยนะครับผมจังหวะนี้ ไปตีไปอะไรฝ่ายตรงข้ามได้ชิวๆนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมแล้วก็สามารถขึ้นทางบ้านสามได้ง่ายด้วยนะครับทุกคนถ้าเรามีทางสุดหาห้าอันนะครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้ผมมีสุดหาสี่อันนะครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่ามีฝืดๆหน่อยนะครับทุกคนดูสิว่าจะสร้างทางเรือเยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับทุกคนแต่มันก็ยังต้องติดอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าแบบว่าเรามีสุดหาห้าอันนะครับทุกคนเราสร้างเงินได้คงที่นะครับผมเราจะสามารถสร้างทหารได้ทุกโรงงานเลยครับทุกคนนี่คือผมก็แนะนำนะครับผมโอเคครับในจังหวะนี้ครับทุกคนเราเล่นแบบว่าสไตล์ จบเร็วแล้วก็สไตล์ชิลไปพร้อมๆกันนะครับผมจังหวะนี้โอเคผมเมื่อกี้ผมส่งทางเรือนะครับทุกคนมาสอดแนมทางบ้านแดงนะครับผมก็ได้รู้เลยว่าเรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับทุกคนมันไม่ธรรมดาจริงๆนะเรือแดงฝ่ายตรงข้ามครับทุกคนผมอาจจะมีการเปลี่ยนโยกย้ายนะครับทุกคนจากการสร้างเรือเนี่ยไปเป็นสร้างทางทหารราบก็ได้นะครับผมจังหวะเนี่ยทางผมก็เริ่มสร้างทางเซอร์บรัสนะครับทุกคนเพราะว่าเซอร์บรัสทางฮีโร่แล้วนะครับผมก็เป็นคลาสสามนะครับทุกคนความแข็งความแรงนี้ก็ระดับ ฝ่ายตรงข้ามส่งทางทหารยิงปืนกลมาสิบตัวแล้วก็สามารถสู้ได้ชิวๆครับทุกคนประมาณนี้ดีกว่านะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็เริ่มมีการส่งทางตัวต่อนะครับทุกคนมาสอดแนมนะครับผมทางเรือของฝ่ายสมาพันธ์นะครับทุกคนแพ้ทางทางอากาศมากๆนะครับผมแบบว่ามันไม่สามารถยิงทางอากาศยานได้ครับทุกคนไม่ไม่เหมือนเรือฝ่ายต่อต้านนะครับผมเรือสองนะครับผมบอกเลยว่าทางเราเนี่ยแพ้ทางอากาศยานนะครับผมบอกเลยว่าแต่เราแข็งนะนะครับผมจังหวะนี้โอเคผม ตอนนี้ทางคุณชอนนะครับทุกคนก็เล่นทางทหารสามนะครับทุกคนก็คือทางตัวซูดนะครับผมทั้งซูดทั้งตัวทหารยิง อาร์ พี จี ทหารยิงปืนกลแล้วก็ทั้งเซอร์บรัสนะครับผมบอกเลยว่าถ้าทางคุณชอนนะครับทุกคนไปคุมบ้านเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าหลังจากนี้ฝ่ายตรงข้ามจะต้านได้ยากนะครับผมเพราะว่าทางซูดนะครับทุกคนของฝ่ายสมาพันธ์นะครับผมมีความแข็งมากนะครับทุกคนเราก็ตีแบบ two damage นะครับผมมีทั้งไอตัวตีข้างหน้าแล้วก็มีตัวปืนข้างบนนะครับทุกคนที่สามารถตีได้อีกรอบนึงครับผมบอกเลยว่านี่โคตรน่ากลัวนะครับทุกคนของทางฝ่ายสมาพันธ์นะครับผมตอนนี้เราก็ส่งทางเรือเรานะครับทุกคนมาโจมตีกับทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างนะครับทุกคนของความแรงของทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมถึงแม้ว่าเรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีลำเดียวนะครับทุกคนแต่ก็สามารถยื้อจนตัวเองสามารถจัดการทางเราได้นะครับทุกคนขนาดเรามีสามลำนะบอกเลยว่ายังเอาฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่ครับทุกคนแปลว่าทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเรือมันแข็งจริงนะครับผมในจังหวะนี้ครับทางผมก็เริ่มมีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปลองโจมตีดูนะครับผมเพราะว่าทางคุณชอนนะครับทุกคนได้ชี้เป้านะครับผมแล้วก็ไปดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับผมและทางคุณชอนเราก็ได้ส่งทางไอตัวเซราฟิมนะครับผมมาโจมตีระยะหนึ่งแล้วนะครับผมในจังหวะนี้โอเคผมทางผมก็ส่งทางรถคอนเข้ามานะครับทุกคนก็ลองโจมตีดูนะครับผมทางฝ่ายสีเหลืองเนี่ยทางป้อมยิง sniper มันเนี่ยครับทุกคนบางนะครับผมในจังหวะนี้แต่บอกเลยว่า sniper ฝ่ายตรงข้ามก็พอมีความแรงอยู่เหมือนกันนะครับผมในจังหวะนี้ ผมก็ลองส่งเรือนะครับทุกคนมาจัดการทางฝ่ายตรงข้ามดูนะครับผมแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยผมสู้กับทางฝ่ายตรงข้ามได้ยากนะครับฝ่ายตรงข้ามสร้างทางฮอมาแก้ทางโดยเฉพาะเลยนะครับนี่โอเคครับผมผมบอกเลยว่าผมสามารถสู้กับทางฝ่ายตรงข้ามได้ยากจริงๆนะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคครับผม ทางเพื่อนเราสีม่วงนะครับทุกคนก็เริ่มส่งทางตัวซูดแล้วก็ทางเซราฟิมนะครับผมไปจัดการทางบ้านเขียวต่อเลยนะครับบอกเลยว่าทางทหารเรานะครับทุกคนถาโถมใส่สองบ้านนะครับฝั่งสีแดงนี่บอกเลยว่าต้องคิดหนักแหละครับทุกคนจะโจมตีทางเรือเราเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับผมโจมตีเรืออีกสองบ้านก็ยังอยู่นะครับทุกคนในจังหวะนี้บอกเลยว่าทางเราเนี่ยได้เปรียบอย่างมากนะครับทุกคนเพราะว่าเราเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมไม่ได้ได้ปูดนะนะครับทุกคนจังหวะนี้โอเคผมตอนนี้ทางเราก็มีการคุมทางบ้านฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเนื่องจากว่าทางทหารป้องกันที่บ้านนะครับผมมีน้อยเกินไปนะครับทุกคนน่าจะเน้นขึ้นบ้านกันหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตามเกมเราไม่ทันนะครับทุกคนในจังหวะนี้โอเคครับผมตอนนี้ทางฝ่ายสีเขียวก็กำลังสร้างทางทหารนะครับทุกคนบอกเลยว่าต้านยากนะครับทุกคนในจังหวะนี้เพราะว่าทางตัวจากัวก็ไม่มีป้องกันนะครับทุกคนโอเคผมน่าจะเป็นสายสร้างบ้านน่าจะคิดว่าจะจบประมาณปลายเกมนะครับทุกคนแต่บอกเลยว่าทางเราเนี่ยต้นเกมก็เอาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมในจังหวะนี้โอเคผม บอกเลยว่าสีแดงนะครับ ทุกคนก็ไม่กล้าส่งทางเรือมาจัดการทางบ้านผมนะครับ ทุกคนคงจะคิดว่าทางบ้านผมนะครับ ทุกคนมีเรือที่เยอะมากพอสมควรที่จะจัดการได้แล้วมั้งนะครับ ทุกคนก็เลยไม่มีการส่งทาง เรือมานะครับ ผมในจังหวะนี้ ส่วนทางเพื่อนเราก็โจมตีฝ่ายตรงข้ามชิวๆนะครับ ทุกคนในจังหวะนี้โอเค ผมชัยชนะได้ของพวกเรานะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ